สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้าทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการเคียงคู่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรมาตลอดรัชกาลเพื่อพัฒนาคนพัฒนาชาติทรงฟื้นฟูรักษาธรรมชาติให้แผ่นดินอุดมสมบูรณ์รวมถึงการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยให้คงอยู่คู่ชาติ การเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรก่อให้เกิดโครงการพระราชดำริหลากหลายโครงการทั้งด้านการแพทย์การสาธารณสุขการศึกษาการศาสนาและศิลปวัฒนธรรมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ล้วนเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรสภาพสังคมและความเจริญทางวัฒนธรรมของไทย มีพระราชประสงค์จะทรงอนุรักษ์ป่าดังพระราชปณิธานที่ว่าพระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำฉันจะเป็นป่าป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำพระเจ้าอยู่หัวสร้างอ่างเก็บน้ำฉันจะสร้างป่า โครงการอนุรักษ์ป่าสัตว์ป่าสัตว์ทะเลจึงเกิดขึ้นและแผ่ขยายทั่วประเทศเช่นโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ให้ชาวบ้านช่วยพิทักษ์รักษาผืนป่าและต้นน้ำโครงการป่ารักน้ำนำความชุ่มชื้นคืนให้ผืนแผ่นดินไทยทรงสร้างจิตวิญญาณให้ป่าด้วยการปล่อยสัตว์ป่าสู่ธรรมชาติทรงอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลและฟื้นฟูป่าชายเลนเพื่อเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์ทะเลให้เติบโตขึ้นเป็นอาหารชาวโลกในฐานะทรงดำรงตำแหน่งสภานายิกาสภากาชาดไทยพระองค์พระราชทานความช่วยเหลือแก่ผู้เจ็บป่วยทั้งยามปกติและยามฉุกเฉินทรงส่งเสริมให้ประชาชนบริจาคโลหิตอย่างแพร่หลายพระราชทานโครงการหมอหมู่บ้านหน่วยแพทย์พระราชทานทรงรับคนไข้ยากจนไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ ทรงก่อตั้งมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ช่วยเหลือทหารตำรวจและอาสาสมัครที่บาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากการทำหน้าที่เพื่อประเทศชาติ ทรงตระหนักในความสำคัญของการศึกษาและโปรดให้คนไทยทุกคนรู้หนังสือทรงสอนเด็กชาวบ้านให้หัดเขียนหัดอ่านทรงอบรมให้เป็นคนดีมีความรักชาติรักแผ่นดินเกิดโปรดให้ชาวบ้านในท้องที่ห่างไกลได้รับความรู้เพิ่มเติมเป็นจุดเริ่มต้นการจัดตั้งศาลารวมใจ โดยพระราชทานหนังสือความรู้สาขาต่างๆไว้ณศาลาเหล่านี้ ทรงสนับสนุนการสร้างโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารและพระราชทานทุนการศึกษาแก่เด็กที่ครอบครัวยากจน ทรงส่งเสริมให้ราษฎรมีอาชีพเสริมด้วยการฝึกหัดงานหัตถกรรม ทั้งงานทอ ถัก จัก สาน ปัก ปั้น ตกแต่ง และอีกหลากหลายชนิด ต่อมาพัฒนาเป็นโครงการศิลปาชีพ ซึ่งสร้างอาชีพและรายได้แก่ราษฎรหลายล้านคน และเป็นที่มาแห่งงานศิลป์แผ่นดิน เผยแพร่งานศิลปะของชาติให้เป็นที่ประจักษ์ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ พระเกียรติคุณแผ่ไพศาล สถาบันการศึกษา หน่วยงาน องค์กร มูลนิธิ สมาคม ทั้งในประเทศและต่างประเทศ จึงได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายปริญญากิตติมศักดิ์ เกียรติบัตร เหรียญ รางวัล เป็นจำนวนมาก รวมทั้งน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระราชสมัญญา ซึ่งล้วนแสดงถึงพระอัจฉริยภาพ พระราชจริยวัตร และน้ำพระราชหฤทัยที่เปี่ยมด้วยพระเมตตากรุณา เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รัฐบาลและประชาชนชาวไทย ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระพรชัยมงคล ให้ทรงพระเกษมสำราญ บริบูรณ์ด้วยพระจตุรพิธพรชัย เป็นพระมิ่งขวัญ ปกเกล้าปกกระหม่อม อาณาประชาราษฎร์ ตราบนานเท่านาน